สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผมหม่อนฮันเรื่องราวของวัยรุ่นห้าคนพวกเขาได้เข้าไปทำธุระในหมู่บ้านปริศนาแห่งหนึ่งแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีฆาตกรสุดโหดที่รอคอยพวกเขาอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ในเมืองหลอนฆาตกรโหดหนังปี สองพันสิบเอ็ด สวัสดีครับทุกคนเบื่อไหมครับเวลาที่คุณกำลังดูสปอยหนังหรือว่าฟังเพลงแล้วกำลังรู้สึกฟินๆเลยแต่กลับมีโฆษณามากวนใจซะงั้นผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคาสุดพิเศษเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเท่านี้คุณก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบไม่มีโฆษณามากวนใจโดยคุณสามารถล็อกอินได้ทุกเครื่องทุกอุปกรณ์และฟังเพลงจาก YouTube Music ได้ฟรีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าและสามารถเปิดวิดีโอในขณะที่เล่นแอปอื่นได้ด้วยสามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลามีแอดมินคอยแก้ปัญหาให้ตลอดอายุการใช้งานถึงแม้ว่าจะติดโปรเก่าอยู่ก็สามารถย้ายได้โดยเรียกเก็บเงินผ่านทางไลน์เพียงแค่คุณบอกว่ามาจากช่องมอนฮันก็จะได้สิทธิพิเศษสุด Exclusive ลุ้นรับเงินและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทฟรีทุกเดือนถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มเรื่องมาที่หญิงสาวผมทองคนหนึ่งเธอกำลังวิ่งหนีผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายเธอสภาพของเธอนั้นสะบักสะบอมมากและด้วยความที่เธอไม่มีแรงจะหนีแล้วผู้ชายปริศนาคนนั้นก็ใช้พลั่วฟาดหัวของเธออย่างแรงจนเธอสลบไปจากนั้นมันก็อุ้มร่างของเธอกลับขึ้นไปบนรถซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นชาวบ้านทุกคนก็รู้เห็นหมดนะครับแต่ว่าพวกเขากลับนิ่งเฉยราวกับว่ามันคือเรื่องปกติสำหรับเมืองนี้และหนังก็ตัดมาที่ตัวละครหลักของเรื่องเจมส์พ่อหนุ่มตาสีฟ้าและวิลหนุ่มแว่นโดยทั้งสองคนจะเดินทางไปที่เมืองเมดิสันเคาน์ตี้เพื่อไปทำการสัมภาษณ์นักเขียนชื่อดังคนหนึ่งและนำประวัติของเขามาทำรายงานส่งคุณครูแต่ว่าก่อนที่จะออกเดินทางได้นั้นพวกเขาจะต้องไปชวนเพื่อนสาวอีกสองคนซะก่อนคนแรกบรูคส่วนคนที่สองเจนนาแต่ทว่าการพาสาวไปเที่ยวนั้นมันกลับไม่เป็นไปตามที่พวกเขาคิดเอาไว้ครับเพราะว่าไคพี่ชายของบรูคจะติดตามไปด้วยคือพี่แกเนี่ยห่วงน้องสาวนะครับไม่อยากให้น้องไปกับผู้ชายซึ่งเจมก็พยายามบอกว่าพวกเขาไปทำรายงานเท่านั้นจะไปด้วยจริงๆเหรอนั่นแหละครับคายไม่สนใจเขาจะตามไปปกป้องน้องสาวอย่างเดียวเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางครับในระหว่างการเดินทางนั้นเจมก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับนักเขียนที่เขากำลังจะไปสัมภาษณ์ให้เพื่อนๆฟังนักเขียนคนนี้ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเวลาจะคุยกับเขาต้องเขียนจดหมายเอาเท่านั้นและหนังสือที่เขาเขียนมันจะเกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งที่มีฆาตกรโรคจิตออกไล่ฆ่าคนซึ่งคนเขียนย้ำไว้ว่ามันคือเรื่องจริงด้วยสาเหตุนี้เองเจมส์จึงอยากจะมาสัมภาษณ์นักเขียนคนนี้และอยากจะมาพิสูจน์ด้วยว่าฆาตกรโรคจิตในหนังสือมันมีจริงไหมเจมส์ขับรถไปได้แป๊บเดียวก็ต้องจอดพักครับเพราะว่าคายเกิดอาการเมารถขึ้นมาซะอย่างนั้นอ้วกแตกกันเลยทีเดียว จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับถามว่าจะไปไหนกันเจมส์ก็ตอบไปว่าพวกเขาจะไปเมืองเมดิสันเคาน์ตี้เพื่อไปทำรายงานส่งคุณครูด้วยความใจดีผู้ชายคนนี้จึงแนะนำทางลัดให้ตรงไปเรื่อยๆจะเจอทางเลี้ยวสามารถเลี้ยวลงไปได้เลยประหยัดเวลาได้ตั้งสามสิบนาทีเมื่อพูดจบเขาก็ขับรถจากไปหนังตัดมาอีกทีก็มืดซะแล้วกลุ่มวัยรุ่นได้ทำการตั้งแคมป์อยู่ในป่าข้างทางเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันยังอีกยาวไกลในระหว่างที่ทุกคนนั่งรอบกองไฟอยู่นั้นคายก็ถามเจมส์ว่าแผนการพรุ่งนี้มีอะไรบ้างเจมส์ก็ตอบไปว่าเมื่อเราไปถึงที่เมืองเราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านก่อนจากนั้นเราก็จะไปสัมภาษณ์นักเขียนพอเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านไม่นานรุ่งเช้าก็มาถึงเจนน่าเธอตื่นก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เธอกำลังยืนแปรงฟันอยู่นั้นเธอดันรู้สึกว่ามีใครกำลังแอบมองเธออยู่แต่เมื่อเธอมองไปรอบๆก็ไม่เจออะไรครับเจอแค่ต้นไม้เท่านั้นเจนน่าจึงนำเรื่องนี้ไปบอกเจมส์ว่าเธอรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกับว่ามีใครกำลังแอบมองพวกเราอยู่ซึ่งเจมส์ก็พยายามพูดให้เธอไม่ต้องคิดมากอยู่กันตั้งห้าคนไม่มีอะไรหรอกจากนั้นพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางกันต่อพวกเขาขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงทางลัดตามที่ผู้ชายคนนั้นเคยบอกไว้แต่ว่าเจมส์นั้นเขาเลือกที่จะใช้ถนนใหญ่ตามเดิมครับกันเอาไว้ก่อนกลัวว่าไปทางลัดแล้วจะหลงทางทั้งห้าคนขับรถไปได้แป๊บเดียวก็ต้องจอดอีกแล้วครับเพราะว่าบรูคดันมาปวดฉี่ซะงั้นคายเนี่ยก็ห่วงน้องสาวน้องจะไปฉี่ก็ขอตามไปด้วยส่วนอีกสามคนที่รออยู่ที่รถก็ทำการถ่ายรูปเล่นกันแต่ทว่าพอถ่ายออกมาแล้วมันกลับถ่ายติดใครก็ไม่รู้นะครับยืนอยู่ในป่าวิวหลังจากที่เขาเห็นเขาก็ตกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะมันอาจจะเป็นแค่กิ่งไม้ก็ได้เมื่อเสร็จธุระแล้วทุกคนก็กลับขึ้นรถและออกเดินทางกันต่อไม่นานพวกเขาก็ไปถึงครับเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าเมดิสันเคาน์ตี้สถานที่แรกที่พวกเขาไปก็คือร้านอาหารเพราะว่าตอนนี้ทุกคนหิวมากและสิ่งแรกที่พวกเขาได้เจอเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็คือสายตาของผู้คนในร้านครับเจมส์กับเพื่อนๆสงสัยว่าพวกเขาจะมองอะไรกันนักหนาแต่ว่าเจมส์ก็ไม่สนใจและรีบเดินไปสั่งอาหารทันทีคือเจมส์เนี่ยก็ไม่รู้จะสั่งอะไรนะครับเขาก็เลยสั่งแฮมเบอร์เกอร์สำหรับห้าคนบรูคเธอก็พูดขึ้นมาว่าเธอขอเป็นเบอร์เกอร์ผักได้ไหมเพราะว่าเธอเป็นมังสวิรัติคุณยายเจ้าของร้านก็บอกว่าที่ร้านเนี่ยไม่มีผักหรอกนะเพราะว่าคนในเมืองนี้ไม่มีคนกินผักจู่ๆคายก็เดินเข้ามาถามคุณยายว่าคนในเมืองนี้เป็นอะไรกันทำไมถึงมองพวกเขาอยู่ได้คุณยายก็ตอบไปว่าคนในเมืองนี้ไม่ชอบคนแปลกหน้าเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาในเมืองพวกเขาก็จะมองแบบนี้เป็นเรื่องปกติจากนั้นเจมส์ก็ถามคุณยายต่อว่ารู้จักบ้านของนักเขียนที่ชื่อเดวิดไหมพวกเราจะไปสัมภาษณ์เขาแต่ทว่าคำตอบของคุณยายนั้นกลับตอบมาว่าเดวิดหายตัวไปตั้งนานแล้วไม่มีใครเจอหน้าเขาหลายวันแล้วแต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยคุณยายยังใจดีบอกว่าบ้านของเดวิดเนี่ยอยู่ตรงไหนเจมเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งสงสัยเพราะว่าไม่กี่วันก่อนเขายังเขียนจดหมายมาคุยกับเดวิดอยู่เลยเมื่อทุกคนทานอาหารกันเสร็จแล้วก็พากันออกมาด้านนอกซึ่งรอบๆร้านอาหารเนี่ยจะมีแต่รถพังๆจอดอยู่เต็มเลยนะครับดูเผินๆเนี่ยนึกว่าสุสานรถแต่ว่าก่อนที่พวกเขาจะเดินทางต่อวิลก็ขอถ่ายรูปร้านอาหารร้านนี้ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปประกอบรายงานแต่ทว่ากลับมีผู้ชายคนนึงเดินมาขวางหน้าเขาผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่อยากให้วิลถ่ายรูปตรงนี้เพราะว่ามันมีรถของเขาจอดอยู่เดี๋ยวมันจะถ่ายติดรถของเขาไปด้วย ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับเขาก็คือผู้ชายเมื่อตอนต้นเรื่องที่ใช้พลั่วฟาดหัวผู้หญิงผมทองนั่นเองวิลก็ตอบกลับไปเลยว่ามันจะไปยากอะไรคุณก็แค่กลับไปขึ้นรถแล้วขับรถออกไปก็แค่นั้นผู้ชายคนนี้เมื่อได้ยินแบบนั้นพี่แกก็ขึ้นสิครับคราวนี้ถึงขั้นจะเอามีดมาฟันวิลเลยทีเดียวถือว่าโชคดีครับเพราะว่าคายเข้ามาห้ามซะก่อนไม่งั้นวิลเนี่ยโดนแทงไส้แตกแน่ผู้ชายคนนี้เขาจึงยอมถอยแต่ว่าก่อนที่เขาจะไปเขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่าระวังตัวไว้แล้วพวกแกจะเจอดีฉันขอเตือนรีบหนีออกไปจากเมืองนี้ในตอนที่ยังมีโอกาสดีกว่าทั้งห้าคนก็ได้แต่ยืนงงว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูดมันหมายความถึงอะไรหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้เพื่อนผู้หญิงกลัวมากและอยากจะกลับบ้านตอนนี้เลยแต่เจมส์ก็บอกว่าเรามาตั้งขนาดนี้แล้วจะมากลับตอนนี้ไม่ได้ซึ่งคายเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับอุตส่าห์มาตั้งไกลจะมากลัวทำไมก็แค่มีดทันใดนั้นก็มีบุคคลปริศนาวิ่งมาตัดหน้ารถของพวกเขาทุกคนในรถตกใจมากแต่ก็ยังโชคดีที่รถเนี่ยไม่เสียหลักลงข้างทางพวกเขาขับรถไปได้ไม่นานก็ถึงทางเข้าบ้านของเดวิดนักเขียนชื่อดังแล้วแต่ทว่าประตูทางเข้าเนี่ยมันถูกล็อกเอาไว้ครับมิหนำซ้ำยังติดป้ายห้ามบุกรุกเอาไว้ด้วยแต่ก็นั่นแหละครับพวกเขาไม่สนใจอยู่แล้วปีนข้ามประตูเข้ามาทันทีแต่เมื่อพวกเขาไปถึงที่ตัวบ้านแล้วมันกลับไม่มีคนอยู่เลยเจมส์กับเพื่อนๆทั้งเคาะประตูทั้งตะโกนเรียกก็ไม่มีใครออกมาเลยนะครับทั้งห้าคนก็เลยมาคุยกันว่าจะเอายังไงต่ออุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลไม่มีคนอยู่บ้านซะงั้นคายเขาจึงอาสาเขาจะขับรถกลับไปที่ร้านอาหารเพื่อไปถามคุณยายว่าจะตามหาเดวิดได้ยังไงคายขับรถไปไม่นานเขาก็ไปถึงที่ร้านอาหารคายก็ถามคุณยายว่าเราไปที่บ้านของเดวิดมาแล้วแต่เขาไม่อยู่บ้านแถวนี้พอจะมีญาติหรือว่าเพื่อนของเขาอยู่บ้างไหมคุณยายก็ตอบมาว่าญาติของเดวิดเนี่ยตายไปหมดแล้วไม่มีใครเหลือถ้าอยากรู้ว่ามีใครบ้างก็ขับรถไปดูที่สุสานเอาจากนั้นคายก็ขับรถไปหาข้อมูลต่อที่สุสานทันทีแต่เมื่อไปถึงแล้วคายก็เห็นผู้หญิงสองคนที่กำลังเดินเล่นอยู่เขาจึงตัดสินใจเดินตามผู้หญิงสองคนนั้นไปเผื่อว่าผู้หญิงสองคนนี้จะรู้จักกับเดวิดนะครับแต่พอเดินตามไปเรื่อยๆผู้หญิงสองคนนั้นก็ดันแก้ผ้าลงเล่นน้ำซะงั้นนะครับด้วยความสวยของพวกเธอคายจึงอดใจไม่ไหวที่จะยืนดูสาวๆเล่นน้ำแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็มีฆาตกรโรคจิตที่ใส่หัวหมูเป็นหน้ากากเดินตรงเข้ามาหาคายมันไม่พูดอะไรเลยพร้อมกับใช้มีดแทงท้องของคายอย่างแรงจนเขาตายคามือของมันจากนั้นมันก็ทิ้งร่างของเขาลงไปในน้ำแท้จริงแล้วสาวๆพวกนี้ก็คือเหยื่อล่อดีๆนี่เองตัดกลับมาที่คนอื่นกันบ้างครับในตอนนี้ทั้งสี่คนกำลังวางแผนโดยพวกเขาจะแบ่งกันออกตามหาเดวิดในบริเวณนี้แผนการก็คือเจมส์กับเจนน่าจะไปตามหาในบริเวณบ้านและโรงนาส่วนวิลกับบรูคก็เดินไปตามถนนเผื่อว่าจะเจอบ้านคนอีกเมื่อตกลงแผนการกันเรียบร้อยแล้วเจมส์กับเจนน่าก็ตรงเข้าไปในโรงนาทันทีและทั้งสองคนก็ได้เจอกับรูปของเดวิดและลูกสาวเจมส์เมื่อเขาเห็นรูปพี่แกก็ตกใจสิครับเพราะว่าเดวิดก็คือคนเดียวกันกับผู้ชายที่พวกเขาเจอเมื่อตอนอยู่ถนนส่วนลูกสาวของเดวิดถ้าใครจำได้นะครับเธอก็คือหญิงสาวที่โดนพลั่วฟาดหัวเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองเจมส์ก็สงสัยถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเดวิดแล้วทำไมเขาไม่บอกเราตั้งแต่แรกเขาปล่อยให้พวกเราขับรถมาหาถึงบ้านทำไม ในตอนนี้มันก็นานแล้วนะครับตั้งแต่คายขับรถไปที่ร้านอาหารด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเจมส์จึงอาสาจะเดินย้อนกลับไปดูซะหน่อยส่วนเจนน่าเจมส์ก็บอกให้เธอเนี่ยเดินไปตามถนนไปสมทบกับเพื่อนอีกสองคนซะจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวเมื่อตกลงกันได้แล้วเจมส์ก็ได้วิ่งย้อนกลับไปที่ร้านอาหารทันทีตัดมาที่วิวกับบรูคกันบ้างครับทั้งสองคนเดินตามถนนไปเรื่อยๆจนไปเจอกับโกดังเก็บของตั้งอยู่ทั้งสองคนไม่รอช้ารีบเข้าไปสำรวจด้านในทันทีแต่เมื่อพวกเขาเข้าไปแล้วมันก็เป็นแค่โกดังเก็บของธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยทั้งสองคนจึงจะกลับออกไปแต่ว่าก่อนที่จะไปวิวได้แอบจิกเอาไม้เบสบอลออกมาด้วยนะครับทั้งสองคนเดินตามถนนไปอีกสักพักก็ไปเจอกับบ้านคนอยู่หลังนึงแต่ก็เหมือนเดิมครับทั้งเคาะประตูทั้งเรียกก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยทั้งสองคนจึงจะเดินกลับทางเดิมเพราะว่าถึงจะเดินต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีแต่จู่ๆวิวเนี่ยก็ดันปวดฉี่ขึ้นมาเขาจึงขอตัวแวะไปฉี่ในป่าแป๊บหนึ่งในขณะที่วิวกำลังยืนฉี่อยู่ข้างลำธารอย่างสบายใจนั้นเขาก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือศพของคายที่กำลังลอยมาตามน้ำวิวรีบหันหลังกลับทันทีแต่ทว่าฆาตกรหัวหมูได้ยืนรอเขาอยู่นานแล้วมันจับวิวกดลงกับพื้นพร้อมกับใช้ไม้เบสบอลแทงไปที่ปากของเขาอย่างแรงแทงจนทะลุไปด้านหลังเลยนะครับบรูคเธอก็วิ่งตามเสียงร้องของวิวมาและเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบรูคไม่รอช้ารีบวิ่งหนีไปทันทีถือว่าโชคดีครับในระหว่างที่เธอกำลังวิ่งกลับทางเดิมนั้นเธอก็ได้เจอกับเจนน่าพอดีบรูคเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เจนน่าฟังเราต้องรีบหนีเดี๋ยวนี้ในป่านี้มีฆาตกรโรคจิตอยู่คือฉากนี้ผมเห็นแล้วหงุดหงิดมากเลยนะครับคือทำไมต้องเดินประคองกันช้าๆทำไมไม่ได้วิ่งหนีไปเลยบรูคเนี่ยก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับสำออยให้เพื่อนประคองซะงั้นพากันเดินช้ามากจนฆาตกรเนี่ยมันเดินตามมาทันและที่ฮามากกว่านั้นครับฆาตกรเนี่ยมันสับขวานไม่โดนครับนี่ขนาดยืนต่อหน้ากันเลยนะเนี่ยนั่นแหละครับถ้าไม่เกือบโดนฆ่าตายก็คงไม่พากันวิ่งเร็วเอาเป็นเอาตายแบบนี้ทั้งสองคนตัดสินใจพากันหลบอยู่หลังต้นไม้ฆาตกรเนี่ยมันก็รู้นะครับว่ามีคนอยู่หลังต้นไม้พี่แกก็ขี้เล่นค่อยๆโผล่หน้ามาจ้าเอ๋เจนน่าก็กลัวว่าเพื่อนจะตายเธอก็เลยตัดสินใจเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อและพาฆาตกรวิ่งไปทางอื่นซึ่งในครั้งนี้ฆาตกรไม่ได้โง่แล้วครับมันปาขวานใส่เจนน่าเลยไม่วิ่งให้เสียเวลาถือว่าโชคดีครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้โดนด้านที่มันคมเจนน่าจึงรีบลุกขึ้นและหยิบขวานขึ้นมาสู้กับมันเจนน่าไม่รอช้ารีบวิ่งไปสับมันทันทีจนฆาตกรเนี่ยลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับเจนน่ารีบง้างขวานอีกครั้งเพื่อปิดบัญชีมันซะแต่ทว่าฆาตกรมันถีบสวนจนขาเธอหักเลยนะครับแรงมันเยอะมากถีบครั้งเดียวขาหักเลยเจนน่าพยายามคลานหนีเพื่อเอาชีวิตรอดแต่สุดท้ายเธอก็โดนฆาตกรใช้ขวานสับลงกลางหลังของเธออย่างไม่ยั้งจนตายคาที่ในส่วนของบรูคเธอก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ว่าเธอเนี่ยทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเธอกลัวมากหลังจากที่ฆาตกรเดินหนีไปแล้วเธอก็รีบเข้าไปกอดร่างของเจนน่าทันทีและร้องไห้ออกมาตัดกลับมาที่เจมส์ครับในตอนนี้เขาวิ่งจนมาถึงร้านอาหารแล้วแต่เขากลับไม่เจอรถไม่เจอคายด้วยเจมส์จึงถามคุณยายว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไปไหนเห็นบ้างหรือเปล่าคุณยายก็โกหกนะครับว่าคายเนี่ยกลับไปแล้วซึ่งเจมส์ก็ไม่เชื่อครับคายจะกลับไปได้ยังไง คุณยายจึงเดินออกมาพูดกับเจมส์ว่าเจ้าหนูเธอกำลังเข้ามายุ่งกับเรื่องของเมืองเราซึ่งตอนนี้เธอกำลังถลำลึกเข้ามาแล้วและฉันขอเตือนให้เธอรีบหนีออกไปซะในตอนที่ยังมีโอกาสเจมส์จึงเดินหนีออกมาด้านนอกเลยนะครับด้วยความมึนงงและทันใดนั้นเดวิดก็โผล่มาครับพร้อมกับเรียกให้เจมส์เนี่ยรีบขึ้นรถมากับเขาเดวิดพาเจมส์ไปที่บ้านหลังนึงและผู้ชายที่เคยมีเรื่องตอนอยู่ร้านอาหารก็เดินออกมาผู้ชายคนนี้ก็ถามว่านี่คือคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมหลังจากพูดจบเดวิดก็ตีหัวเจมส์จนสลบไปเลยนะครับจากนั้นเจมส์ก็ถูกนำตัวไปมัดไว้ซึ่งเดวิดกับลูกสาวก็ถูกมัดเอาไว้ในห้องนี้ด้วยเจมส์ก็ถามเดวิดว่าแล้วเพื่อนๆของเขาล่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนเดวิดก็ตอบกลับมาเพียงว่าถ้าไม่เห็นอยู่นี่ก็แสดงว่าตายหมดแล้วทันใดนั้นฆาตกรหน้ากากหมูมันก็เดินตรงเข้ามาครับพร้อมกับใช้มีดแทงไปที่ท้องของเดวิดอย่างแรงคือไม่ได้แทงให้ตายนะครับแค่ทรมานเล่นๆเท่านั้นพอแทงแล้วมันก็นำมีดไปวางในส่วนของเจมส์ที่แก้มัดตัวเองได้แล้วเขาจึงรีบวิ่งไปแย่งมีดของมันมาทันทีและใช้มีดแทงใส่ฆาตกรไปหนึ่งทีใช่ครับแทงแค่ทีเดียวซึ่งมันก็แน่นอนครับแทงแค่ทีเดียวเนี่ยมันไม่ตายอยู่แล้วเจมส์ก็เลยใช้พลั่วฟาดใส่หัวมันอีกฟาดใส่แบบไม่ยั้งเลยนะครับจนฆาตกรเนี่ยนอนนิ่งไปกับพื้นเลยจากนั้นเจมส์ก็รีบเข้าไปช่วยสองพ่อลูกหนีออกมาด้วยความที่รถมันมีแค่สองที่นั่งทั้งสองจึงนำร่างของเดวิดไว้ที่ท้ายกระบะในตอนที่พวกเขากำลังจะขับรถหนีออกไปฆาตกรเนี่ยมันก็ยังไม่ตายนะครับแถมมันยังวิ่งมาเกาะรถทันอีกด้วยความที่เดวิดนอนอยู่ท้ายกระบะไม่มีอะไรป้องกันเลยเขาก็เลยถูกฆาตกรเนี่ยฆ่าตายอย่างง่ายดายเจมส์ตัดสินใจจอดรถเพื่อล่อให้ฆาตกรเนี่ยหันมาสนใจเขาจากนั้นก็ให้สาวผมทองเนี่ยใช้พลั่วฟาดหัวมันตอนเผลอคือก็เหมือนเดิมครับฟาดแค่ครั้งเดียวจากนั้นพวกเขาก็รีบขับรถหนีเลยและก็เหมือนเช่นเคยครับฆาตกรยังไม่ตายอึดจริงๆด้วยความที่เจมส์คิดว่าเพื่อนของเขาเนี่ยตายไปหมดแล้วเขาก็เลยรีบขับรถออกไปจากเมืองนี้โดยทันทีแต่ปรากฏว่ายังเหลือบรูคอยู่คนนึงนะครับเธอยังไม่ตายและเธอกำลังเดินกลับไปที่ร้านอาหารสภาพของเธอในตอนนี้เละเทะมากเลยนะครับคุณยายร้านอาหารก็โกหกว่าให้ออกไปรอนอกร้านเดี๋ยวเธอจะพาไปแจ้งความนั่นแหละครับพอบรูคออกไปรอด้านนอกแล้วคุณยายก็เดินตามออกมาพร้อมกับถือมีดออกมาด้วยหนึ่งเล่มจากนั้นคุณยายก็ใช้มีดกระหน่ำแทงใส่บรูคอย่างไม่ยั้งและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผมสรุปแล้วเนี่ยรอดแค่สองคนนะครับเจมส์กับสาวผมทองเรื่องราวของหนังเรื่องนี้อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ฟังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็คือเมืองเล็กๆแห่งนี้ครับเมดิสันเคาน์ตี้ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นแค่เมืองปกติธรรมดาทั่วไปแต่ว่ากลับมีอยู่ครอบครัวหนึ่งครับที่มีปัญหากันพ่อเลี้ยงเนี่ยชอบทำร้ายลูกตัวเองไอเด็กที่ถูกทำร้ายมันก็เลยเก็บกดและโตขึ้นมากลายเป็นฆาตกรโรคจิตครับนั่นก็คือฆาตกรหน้ากากหมูนั่นเองฆาตกรคนนี้มันเริ่มฆ่าคนในเมืองเยอะขึ้นเรื่อยๆจนชาวบ้านเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวแล้วคนในเมืองเนี่ยจึงพยายามล่อลวงคนนอกเข้ามาในเมืองแห่งนี้เพื่อมาให้ฆาตกรเนี่ยฆ่าเล่นนะครับคือประมาณว่าให้มันฆ่าคนนอกดีกว่าฆ่าคนในเมืองว่างั้นเถอะส่วนพวกรถที่จอดอยู่เต็มร้านอาหารเนี่ยก็แสดงว่าเป็นของคนที่ตายแล้วนั่นแหละครับเยอะมากๆเลยซึ่งเรื่องราวของไอ้ฆาตกรหน้ากากหมูเนี่ยมันก็รู้กันแค่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้นะครับเพราะว่าชาวเมืองช่วยกันปิดบังเอาไว้เพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้คนภายนอกรับรู้จนกระทั่งเดวิดเขานำเรื่องราวของไอ้ฆาตกรเนี่ยไปเขียนเป็นหนังสือนะครับพี่แกก็เลยถูกชาวบ้านเกลียดข้อหาที่เอาเรื่องจริงไปเขียนเป็นหนังสือแล้วทำให้เมืองของตัวเองเนี่ยดูเสื่อมเสีย ชาวเมืองจึงจับตัวลูกสาวของเขาไปเป็นตัวประกัน ถ้าหากว่าเดวิดอยากได้ลูกสาวคืน เขาจะต้องไถ่โทษ โดยการไปล่อลวงนักท่องเที่ยวหรือว่าคนจากนอกเมืองเนี่ยเข้ามาในเมืองนี้ เพื่อที่จะได้ให้ฆาตกรหน้ากากหมูเนี่ยฆ่าเล่นนะครับ สังเกตได้จากตอนที่เดวิดไปบอกทางลัดกับกลุ่มวัยรุ่นบนถนนนะครับ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ทางลัดครับ แต่ว่ามันเป็นการล่อมาฆ่า ซึ่งในท้ายที่สุดครับเดวิดก็โดนหักหลัง ถึงแม้ว่าเขาจะล่อกลุ่มวัยรุ่นมาให้แล้วก็ตาม พวกมันเนี่ยก็ไม่ยอมคืนลูกสาวให้เขา แถมยังจะฆ่าเขาอีก โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณมากๆครับ